ครับ สวัสดีนานา FC ทุกคนด้วยนะครับ ไปครับ วันนี้ไปยามหนูเหมือนเดิมครับ เมื่อคืน โอ้โห 2-3 ทุ่มแล้วนะครับ ได้มาดักหนู ตอนกลางวันไม่ว่างครับ เลยมาดักตอนกลางคืน หมายติดถนนหลักเลยนะครับ หมายติดถนนสายหลักเลย ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้สักตัวหรือเปล่าเช้านี้ หมอกก็ลงเยอะเลยนะครับ อากาศก็หนาวแล้วครับ ไปครับ ไปดูหลังแรกเลย ไปครับ หลังแรกยังไง โอ้ เรียบร้อยครับ หลังแรกเห็นแต่ไกลเลย นี่ครับ นี่ครับ ตัวหนู นี่ครับรู นี่ ตัวแรกของเรานะครับ หลังแรกเลย โอ้ ตัวสวยครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอยเมื่อคืน ไม่ใช่ ดูขุยครับ ไปครับ นี่ตรงนี้หลังหนึ่ง อ้าว เรียบร้อยครับ หลังที่สอง โอ้ ตัวสวยเลยครับ นี่ นี่รูครับ นี่ ตัว นะครับ แต้มที่สองของเรา ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอยคุ้ยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีนะครับ รอยคุ้ย นี่ เยอะนะครับ นี่ นี่ แต่ตอนเขายังไม่เกี่ยวข้าวผมไม่เห็นนะครับ นี่ รอยคุ้ย นี่รู นี่หลังนี้เรียบร้อยอีกแล้ว นี่ครับ นี่รู สวยๆ สามหลัง สามแต้มครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปเลย หลังนี้ดักไหนเนี่ย นี่รอยหนู เอ้ย รูหนูครับ นี่ ไม่กินครับ หลังนี้ นี่ครับ รู นี่ครับ ไม่กิน หลังที่สี่ ไปครับ มาดูหลังต่อไป โอ้ หลังนี้ก็ไม่กินครับ นี่ นี่ครับ รู นี่ครับ หลังนี้เรียบร้อยครับ นี่ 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 นี่ครับรู นี่ครับ หนูตัวไม่ใหญ่นะครับ ไซส์กระดูกกรอบครับ ไปครับ ดูหลังต่อไป นี่ครับ ดูครับ ดูรอยคุ้ย ดูทางขึ้นลงครับ เลื่อมนะครับ นี่กับดักเรา ไม่กินครับ นี่รู โอ้โห เยอะเลยครับ นี่ ตรงนี้ก็ใช่ครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับ นี่ รอยหากิน นี่ก็มีครับรู โอ้โห ถ้ามีบ่วงก็น่าจะดีครับ ดักบ่วง หลังนี้ ยังไง กินไหมเอ่ย ว้าว ลั่น แต่ไม่ติดครับ นี่ นี่ มีรอยกัดข้าวนะครับตรงนั้น โอ้ ไม่ติด กับน่าจะอ่อนครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปเลย นี้ ไง โอ้ หลังนี้ไม่กินครับ เดี๋ยวพาไปดูรอยกัดครับ รอยกัดข้าว นี่ครับ นี่ รอยเท้าหนูก็มีนะครับ แต่หนูน่าจะไม่เดินทางนี้ครับ โอ้โห กางเกงเปียกหมดเลยครับ โอ้ เรียบร้อยตัวนี้ครับ หลังนี้ นี่ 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 ดูรอยเท้าครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่านะ สวย นี่ กลางตัวเลยครับ ไปครับ ยังไง หลังนี้ โอ้โห กินหรือเปล่า กินหรือเปล่า อ้าว ไม่กินครับหลังนี้ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้สองหลังครับ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า เปิดมา หลังนี้ ไม่กินครับ หลังนี้ล่ะ เอ้า หลังนี้ลั่นครับ แต่ไม่ติด นี่ กับดัก5 นิ้วครับ หลังนี้เมื่อคืนมันเหลือครับ ไปครับ หลังนี้ยังไง กินหรือเปล่า โอ้ หลังนี้ก็ไม่กินครับ หลังไหนก็ไม่กินเลย หนูไปไหนหมด โอเคครับ ทีเด็ดครับ ทีเด็ด ลุ้นกันว่าจะติดหรือเปล่า โซนนี้นะครับ ตั้งแต่หลังนี้ไปเลย นี่ อ้าว ตัวอะไรลากมากิน โอ้ น่าจะโดนพังพอนเข้าแล้วครับ ดูครับ นี่ขออนุญาตเอารองเท้าปิดไว้นะครับ นี่ครับ กับดักขึ้นมาด้านบนเลยครับ เหลือแต่ส่วนนี้นะครับ ส่วนหัวหายไปแล้วครับ ก็นับแต้มได้อยู่มั้งครับ ไปครับ ไปดูหลังต่อไปเลยครับ หลังนี้เมื่อคืนตอนผมดัก ผมก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ เอาทำกินไปละ เมื่อคืนดักยังไม่ทันเสร็จเลยครับ หลังนี้กิน นี่ หลังนี้ล่ะ อ้าว หลังนี้ ไม่ลั่นครับ โอ้โห พวกนี้ก็ไม่ลั่นครับ หนูไปไหนหมดเนี่ย ดูครับ ตรงนี้ หนึ่งหลัง ตรงนู้นก็หนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้อีก เฮ้ย หนู เมื่อคืนผมยังเห็นมันขี้อยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แต่เช้านี้ หายครับ หนูไม่ออก ไปครับ เหลืออีกไม่กี่หลังแล้วนะครับ มาลุ้นกัน ว่าจะได้อีกสักตัวหรือเปล่า ไหน ดักไว้ไหน อ๋อ นี่ มาครับ ลุ้นพร้อมกันเลย ยังไง โอ้ ไม่กินครับ นี่ รูครับ หนู ผมว่าหนูไม่ออกครับ เนี่ย มีตัวแน่ ไปครับ หลังนี้ไม่ได้ ดูหลังต่อไปเลย อ้าว นี่ครับ ดักไว้ นี่ครับ ตรงนี้รูหนึ่ง หลังนี้ไม่กิน แต่ตรงนี้รูหนึ่ง เรียบร้อยครับ สองรูต้องดักสองหลังแบบนี้ นี่ครับ ไซส์สวยๆนะครับ ไปครับ ไปดูหลังต่อไปเลยครับ น่าจะเหลือหลังเดียวแล้วนะครับ หลังสุดท้าย นี่ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ ยังไง ตรงนี้ โอ้ ไม่กินครับ เนี่ย มีรอยอยู่นะครับด้านใน นี่เป็นช่องเข้าไปด้านในครับ ไปครับ เราไปสรุปผลงานกันเลย เช้านี้จะได้กี่แต้ม นี่นะครับ สรุปผลงานของเรานะครับ ได้ 6 ตัวครึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งตัวอะไรไม่รู้ครับ เอาไปกิน ก็นั่นแหละครับ 6 ตัวครึ่งครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแก้มือกันครับ ว่าตัวอะไรกิน ไปครับ เราชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ